สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Vcos Because We Can Do พอดีผมกลับไปดูคลิป ทำดาบเก่าๆมา เพิ่งนึกได้ว่า เฮ้ย เราลืมพูดถึงการผูกอันเนี้ย ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยทำมันหลุด แล้วก็ไม่รู้จะผูกมันกลับยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงอันนี้กัน ก่อนอื่นทำความเข้าใจกันก่อนว่า เชือกพันดาบเนี่ย เรียกว่าซาเกโอะ จริงๆแล้ววิธีการผูกที่เห็นเห็นกันอยู่นี้นะครับ มันก็จะเป็น วิธีการผูกเพื่อเก็บเวลาที่เขาออกไปรบออกไปใช้ดาบเนี่ยก็คือจะไม่ได้ผูกเป็นวิธีนี้ นะครับผมก็จะเป็นลักษณะ อารมณ์อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีผิดพลาดไม่ได้ตรงตามตำราก็ขออภัย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผูกกันเลยครับ วันนี้ขออนุญาตทำบนตักนะครับ เพราะว่าอาลองทำบนโต๊ะหรือบน ที่ชั้นวางดาบแล้วไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะครับจับเชือกสองเส้นให้เท่ากันแล้วไขว้ซ้ายทับขวา แล้วก็อ้อมไปด้านหลัง แบบนี้ แล้วมันจะมีช่องว่างอยู่ แล้วก็ พับ แล้วก็ลอดดึงให้เลยออกมานิดนึง ประมาณนี้ แล้วก็พับเส้นข้างบนลงมาแบบนี้ อ้อมไปด้านหลังฝักดาบ แบบนี้ พับ แล้วก็สอด ลงมา ก็จะได้เหมือนเดิมครับ สุดท้ายก็ทำเช่นเดิมเลย อ้อม แล้วก็พับ แล้วก็สอด ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็พับที่เหลือ สอดเข้าไปในรูเชือกสามห่วงตรงนั้นนะครับ ที่เราดึงออกมาเผื่อไว้ ค่อยๆสอดนะครับ จัดให้เรียบร้อยหน่อยก็ได้นะครับ จัดให้มันแบบชิดกัน แต่อย่าให้แน่นมากนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องสอดมันเข้าไปอีก มันก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะ อีกข้างก็ทำเหมือนกัน พูดถึงเรื่องของการทำดาบคาตานะเนี่ยก็หลังๆมาผมก็ได้ลองวิธีการใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆครับเช่นถ้าใครได้ดูตอนที่ทำ ดาบโซนิกเนี่ยอันนั้นเราก็จะหุ้มหนังไม่เหมือนเดิมแล้ววิธีการทำฝักก็จะแตกต่างออกไป อย่างฝักเนี่ยผมได้ลองวิธีการเอา ท่อ พี วี ซี มาใช้ความร้อนนะครับแล้วก็ทำให้มันแบนแล้วค่อยๆดัดมันเฮ้ยมันมัน work มันใช้ได้นะเหมือนเกือบจะเหมือนกับฝักดาบแบบนี้เลย ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสเหมาะๆนะครับเดี๋ยวเรา มาทำ How to make katana เวอร์ชันอัปเดตกันดีกว่าขอดูช่วงเวลาที่มันโอเคนิดนึงแล้วก็ผมได้สะสมวิธีการใหม่ๆมามากพอคุ้มค่า แน่นอนทำอีกรอบก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็รับทำพร็อพแล้วนะครับใครที่สนใจก็ลองสอบถามกันมา ได้นะครับจะ message ไปที่ แฟนเพจ CC Project ก็ได้จะ message มาที่ผมก็ได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า บางพร็อพอาจจะ ไม่รับนะครับก็ขอขอขอดูพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปเพราะว่าบางทีเนี่ยมัน มันเกินความสามารถผมก็คงไม่ไหว จัดระเบียบให้มันชิดกันก่อนนิดนึงนะครับให้มัน ดูเรียบร้อยสวยงาม เราจะเอาเชือกเนี่ย ลอด ช่องของอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมครับ ลอดซ้าย จากทางซ้ายลอดห่วงทางขวา ค่อยๆลอดเข้าไปนะครับอันนี้อาจจะอาจจะตึงมือนิดนึงแต่ก็ค่อยๆอาจจะใช้พวกปากคีบช่วยก็ได้หรือใครจะเอาปากกาเสียบไว้แต่แรกแล้วค่อยๆดันเข้ามาหรือจะเอาเอ็นผูกแล้วดึงเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมว่าพอเรา ดึงเอาอีกเส้นเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีความตึงมากขึ้น แบบนี้ เช่นกันครับกับอีกฝั่งหนึ่ง โอเค มาดึงมันจัดมันให้ เป็นระเบียบเรียบร้อย อืม ตรงนี้นิดนึง จัดให้แน่น โอเค ก็จะได้แบบนี้ครับ สำหรับรายการ Vcos Because We Can Do เรื่องการพันสเกลนะครับ ก็จบลงประมาณนี้เนาะหวังว่าจะเข้าใจกัน ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนไม่เข้าใจสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะ message ไปที่แฟนเพจของพวกเราก็ได้ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากแชร์ต่อไปเพื่อนๆคนอื่นจะได้รู้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe channel CC Project ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ